สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีนะจ้า ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ วันนี้เรามาทำเอ่อ เนื้อผัดน้ำมันหอยกันเนาะ อันนี้สูตรนี้ทำเองเด้อจ้ะคิดเอาเองว่า แบบของมาดามพอกะเทิน <laughs> ก็จะประมาณกระเทินกระเทินป่านนี้แหละเนาะ อะไรก็พอกะเทินเนาะ ไม่ได้ตรงสูตรค่ะ ก็จะหั่นหอม เอาหอมหัวใหญ่สักหน่อย จริงๆก็จะมีเห็ดแชมปิญองด้วย อืมแป๊บหนึ่งได้เป็นหวัด <coughs> เนื้อนี่ก็เนื้อเราไปซื้อร้านค้าข้างบ้านนี่ดูมันมันไม่ได้เหนียวหรอกแต่มีดมันจะเป็นอย่างนี้ คือเนื้อเหมือนรอยเขาทำแพ็คใส่ไว้อันในแพ็คเอาไว้ทำสเต็กเนาะเราเห็นว่า เอ้ยมันลดราคาก็เลยซื้อมาแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งก็ ครึ่งโลได้มีสองชิ้น แต่เนื้อมันสวยๆ คือเขาเอาไอ้ตัวเอ็นไอ้ เขาแล่เอ็นขาวๆมันออกหมดแล้วเนาะ เราก็จะมักพอหั่นเสร็จก็จะมัก ใส่น้ำตาลทรายไปสักหน่อยแล้วก็อันนี้อันนี้คือผงนิ่มผงนิ่มที่เรา เหมือนมักให้เนื้อมัน ไม่เหนียวอ่ะ จริงๆก็ได้มาจากเมืองไทยแหละผงอันนี้ ใส่เอาน้ำตาลทรายจังหน่อยอินเอ็นเอนไซม์จากน้ำตาลทรายมันจะช่วย มักให้เนื้อมัน นิ่ม แล้วก็น้ำมันหอยเนาะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เนาะก็ดัดแปลงเอาเองแบบแล้วแต่ชอบอะ่ะ เราจะมักไว้สักพักหนึ่ง อันนี้สักพักจริงๆเพราะว่า เดี๋ยวมักไว้ก็ ไปหุงข้าวล้าง จานล้างอะไร เพราะนั้นก็ถึงค่อยมาผัด จริงๆมีเห็ดแชมปิญองเลยเห็ดแชมปิญองก็คือจะ คือไม่ได้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนนั้นนะ เอาน้ำมันงาผัด เขาจะผัดจะผัดอันนี้ก่อนให้มันนิ่มก่อนเนาะ เพราะอันหอมแล้วก็ไอเห็ดแชมปิญองมันแข็ง เห็ดแชมปิญองน่ะแข็งแข็งแข็งทำไมก็แบบมันเหมือนมันไม่ยังไงไม่รู้ มันไม่เหมือนเห็ดฟางน่ะเห็ดฟางผัดเราผัด เนื้อน้ำมันหอยอะมันจะอร่อยก็เลยจะ เราก็จะผัดน้ำมันก่อน จะผัดให้มันหอมให้มันแบบ ผัดหอมหัวใหญ่ให้มันนิ่มก่อนเนาะ แล้วเราถึงค่อยอัน ตักออกแล้วค่อยไปผัดกับเนื้ออีตอนที่เรามันจะได้ที่แล้ว ตอนที่เราผัดจะได้ที่แล้ว ก็แล้วแต่อันถนัดเนาะเราแล้วแต่คนสะดวก ทางนี้ก็สะดวกแบบนี้ก็เออเอาแบบนี้แหละ จริง ๆ ไม่ได้ผัด <coughs> ไม่ได้ผัดให้อัน ไม่ได้ผัดกินเองดอกผัดให้อันฝรั่ง สองฝรั่งอยู่บ้านนี่เนาะ เพราะเขาก็สายเนื้อ ก็ชอบกินเนื้อเนาะ ก็ผัดให้เขา เดี๋ยวผัดพอเหลืองๆแค่นี้แหละจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเอาไว้อัน ไว้ผัดซ้ำอีกตอนที่เราผัดเนื้ออัน สุกแล้ว หม้อที่เห็นก็คือ ต้มอะไร ต้มสปาเกตตี้ เพราะว่าต้มสปาเกตตี้ให้ลูก ก็จะผัดไปเรื่อยๆให้มันนิ่มเนาะ เดี๋ยวจะเอาน้ำหยอดสักหน่อย น้ำเหยาะสักหน่อย ที่โรยเมื่อกี้นี่เกลือด้วยจะโรยเกลือไปนิดนึง มันไม่มีอะไรตายตัวเนาะเราก็ทำไปเรื่อย นี่เห็นไหมแชมปิญองนี่มันจะแข็งผัดก็ยังไม่อยากจะนิ่มเลย แข็งมาก ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรกินมันถึงจะอร่อยแชมปิญองนี่ แต่กินสดๆก็โอเคอยู่นะ ที่เอามาทำสลัดเนาะ เขาใส่กับสลัดก็โอเคอยู่ เอาน้ำใส่ไปหน่อยหนึ่งมันจะได้ช่วยให้นิ่ม ผัด พอเราผัดเราน้ำในเห็ดก็ออกเพราะน้ำเราล้างเห็ดเนาะ ทั้งที่เราก็สะเด็ดน้ำไปแล้วนะ แต่ว่าน้ำมันก็ยังเยอะอยู่ ก็ใส่ไว้รวมกับหอมที่เราผัดแล้ว ช่วงนี้คลิปก็เอาแค่พอมีอัน เอาน้ำมันใส่กระทะนะ เอาแค่มีอัน มีคลิปลง ช่องเนาะก็ไม่ได้อัน ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้ ไปทำงานก็ลาป่วยมั่งอะไรมั่งหลายอย่าง ไม่ได้ออกไปเดินไหนเลยมัน พอดี ขาเป็นแผลก็เลยไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่บ้าน ทำงานก็ยังเดินลำบากเลย กระเทียมกระเทียม เจียวกระเทียม พอเหลืองอะเนาะ เห็นไหมเนื้อมันสวยสวย ร้านค้าข้างบ้านจะเป็นร้านค้าแบบร้านค้าเล็กๆบางที แล้วของมันจะแพงกว่า ร้านใหญ่ๆแถวในเมือง อาศัยใกล้บ้าน แล้วพวกเนื้อนี่จะแพงมากถ้าเกิดไม่ลดราคาไม่กล้าซื้อเลยนะเนี่ย แพงมาก ใส่อะไรนี่ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลไปนิดนึง จริงๆเราก็เป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นยังว่าแหละทำกับข้าวอัน ก็ทำแค่พอแบบเออเอาแค่ ผัดให้สุกก็พอกับปรุงรสนิดหน่อย พอเราเลิกงานเร็วก็เลยทำเอาไว้ให้อัน พ่อลูกเขา พี่สตังค์น่ะกินยาก อันน้ำมันหอย ลูกชายกินยากยาก เขากินยากแต่อันไหนที่เขากินนะเขากินเยอะก็เลย ก็เลยตัวใหญ่ ก็เอาไอ้ที่ หอม ผัดก็เห็ดผัดลงไปผัดด้วยกันนะ ช่วงนี้อากาศก็จะเป็น ยังไงเป็น ฝนโปรยๆ แต่ว่ามันก็ช่วงนี้บวกแล้วไม่ลบไม่ไม่ติดลบแล้ว วันนี้น่าจะบวกสี่อยู่ บวกสี่บวกห้าเลยอากาศ อาทิตย์ที่แล้วหนาวสุดๆเลย แต่มันก็ขึ้นเร็ว ช่วงนี้มันก็ อาทิตย์ที่แล้วติดลบ แต่มาอาทิตย์นี้ก็บวกแล้ว มันก็ดีหน่อยเพราะว่าเดินง่าย มันไม่มีน้ำแข็งชิมชิม ชิมครั้งแรกนี่ก็เอาช้อนลงตักเลยเด้อเดี๋ยวถ้าเกิดมันชิมครั้งที่สองเราก็จะเอาไอ้ ตะหลิวตะหลิวตักใส่ช้อน ไม่ได้ว่าเรา ชิมเราก็จะเอาช้อนอันเก่าลงมา ชิมอีก ไม่เติมน้ำตาลนิดนึง ไม่พอใจ ติดหวาน คือ กินอาหารรสจัด เวลากินเวลาปรุงอาหาร ก็เพื่อนนี่ก็จะ จะจะให้เขาปรุงให้ส่วนมากจะกินเค็ม แต่เพื่อนกินเปรี้ยว นักเปรี้ยวเราก็นักเค็มทีนี้ เราจะให้เขาปรุงให้เพราะกลัวมันจะ มันเคยเค็มแบบกินไม่ได้แล้ว ไปรู้สึกตัวอีกทีก็เค็มจนขมปี๋อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเด้อจ้านี่เสร็จแล้ว ก็ผัดแค่นี้แหละก็ไม่ได้อันอะไรมากมายเนาะ ชิมอีกครั้ง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอให้สุขภาพดีกันทุกคนเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาแวะเวียนมาให้กำลังใจกัน ฝากเม้นฝากไลค์ไว้เด้อจ้าเนาะ นี่ก็จะจบคลิปแล้วเนาะ เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้าเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า หวัดดีจ้า